รอบสอง รอบสาม
สี่ทุ่มค่ะ สี่ทุ่มเหรอ สามสี่เลย
เดี๋ยวเรา มีอยู่ครับแต่ว่าขายตัวได้ แต่ว่ารถออกสีครึ่ง ไม่ครับมันจะเป็นบ่อที่นั่งแต่สีครับบางคันมีสามสิบบางคันมันมีสามสิบสองที่นั่ง จ้า
มี มีดิ
เรื่องของเขาก็คือ สองดูของ
เป็นของเรียนกัน เป็นเรียนกัน ดูหนังสือ
อืม
นี่มีทีมัน ห้องน้ำข้างล่างมีหมด นี่เหรอ
ฮัลโหล สวัสดีจ้า Speak นำเลาแหล้วปุ้ย Speak เป็น ข้อย speak บ่เป็น ข้อย speak เป็นแต่ลาว Speak English บ่ได้ โอ้ย สวัสดีครับ โอ้ย Channel ไปบ้านใดมีแต่กับข้าว ว้าย บ้านข้อยมีเก้าอี้เดะ ให้นั่งเดะ เซาเมื่อย มักสีเหลืองสีเขียวเลือกเอาโลด ว่างเบิดซุตัว ว่างเทิงกลางวันกลางคืน มัก มักสีเหลืองก็นั่งสีเหลือง มักสีเขียวก็นั่งสีเขียวเด้อครับ มาแล้ว นั่งเซามีแรงซะก่อนจั่งพากันเมีย ไปต่อ จักหน่อยนี่ฮอดปีใหม่มันสิบ่ว่างนี่เขาเจ้าว่า ปีใหม่ปีกายยืนเต็มหมดเดะ เทิงยืนเทิงนั่ง ปีใหม่ปีนี้มันสิเป็นแนวใด พากันมีค่ารถทัวร์มาบ้านบ่บุ ซุมอยู่กรุงเทพ คนบ่ค่อยหลายเนาะจ้า แม่นช่วงนี้มันเป็นช่วงใกล้ปีใหม่ อาจสิเป็นไปได้คนบ่ขึ้นบ่ลง อือ อีกบ่กี่มื้อมันก็สิปีใหม่ละ คนเลยชะลอการเดินทาง หลังจากลอยกระทงมา ลอยกระทงแล้วประมาณสามมื้อ ผู้โดยสารเบิดเกลี้ยงแอดแซด ได้ขายกาแฟมื้อละสี่แก้วห้าแก้ว ผู้นี้ก็บ่ได้เมือจ้า โอ้ย บ่เป็นตาอยากมายามเทศกาลตาหลิโตน ท่าอยู่ ตาหลิโตนคนหลาย มีสงกรานต์ว่างหั้นแล้วคนบ่ตกค้างอยู่ บอ ขอ สอ เพราะมันเข้าสาย สิบโมงสิบเอ็ดโมงรถจั่งมาฮอด Roi Et เบิ่งปีใหม่ปีนี้มันเป็นแนวใด ชานศาลาด้านนอก คนยืน ยืนเต็มเลยตั่ว ตอนปีใหม่ แต่ว่าตอนสงกรานต์บ่มีคน เพราะว่าพี่น้องมาท่ารับ รถมันเข้า บอ ขอ สอช้า ขายของกันเป็นเรียงสงกรานต์แล้วมาว่าหั้นตายอีก ปกติจั่งซี้ล่ะสงกรานต์แล้วมาว่าหั้น ความบ่มีคนอยู่ บอ ขอ สอ เพราะพี่น้องมาจอดรถท่ารับเป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนาะ ลงรถทัวร์ได้ขึ้นรถพี่น้องไปต่อ ไปซุมขายของ <laughs> บ่ได้ขายของ ลุ้นอยู่ปีใหม่ปีนี้มันสิจั่งปีกายบ่ ปีใหม่ปีกายมันได้ขายของดี ย้านแต่มันเป็นคือกันกับสงกรานต์
เลือดแดงสองหน่วยใบร้อย
ครับสวัสดีครับยายโสม กินข้าวแลงไปน้อยายโสมหมานบ่ข้าวใช้รถเกี่ยวหรือใช้คนเกี่ยวได้จักอุ้มใช้รถเกี่ยวบ่ถามกันเป็นสอบเป็นปิ๊บคือแต่กี้เดะ <laughs> ถ้าผมเป็นเด็กน้อยชาวนาเฮ็ดนาถามกันได้จักสอบได้จักปิ๊บใช้แรงคนตีตีแล้วเอากระปิดตักร่ายนับ นับปิ๊บแข่งกันได้ผู้ละห้าร้อยปิ๊บผู้พันปิ๊บเพิ่นว่าไปผู้ละห้าร้อยสอบผู้พันสอบกันว่าเป็นอุ้มมันอุ้มรถเกี่ยวเปลี่ยนแนวถามเฮ็ดนาอยู่คือเก่าอยู่แต่ว่าก็ถามกันแบบใหม่
บ่ได้ของไปเลยก็มาเรื่อยมานี่
หาหาของของมัน
<laughs>
ฝรั่งเมาเหล้าสองสาว ตำรวจเขาก็เก็บแนวอยู่ก็มีเครื่องตามอยู่ตัวบุ ไปเบิ่งไปครับ เมาจนบ่รู้จัก สิบหกนาทีแล้วเซาเด้บัด ขอบคุณเด้อปุ้ยยายโสม โปย ผู้หนึ่งผู้หนึ่งฝรั่งไผบุ ไม่เฟียนโลดเนาะ ครับไปเด้บัดนี้สิบหกนาทีแล้วไปก่อนขอบคุณครับ